สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับ ในหนังสือปฐมกาลบทที่1ข้อ26ได้บอกว่า พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ตามแบบพระฉายาและก็ตามอย่างพระองค์ ให้ปกครองให้ดูแลสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างครับและในเพลงสดุดีบทที่8ได้บอกว่าเมื่อข้าพระองค์มองดูฟ้าสวรรค์ อันเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ดวงจันทร์และดวงดาว ซึ่งพระเจ้าได้ทรงสถาปนาไว้ มนุษย์เป็นผู้ใดเล่า ที่พระองค์ทรงระลึกถึงเขา และบุตรของมนุษย์เป็นใครเล่า ที่พระเจ้าทรงห่วงใยและในเพลงสดุดีบทที่8ได้บอกว่าเมื่อข้าพระองค์มองดูฟ้าสวรรค์ อันเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ดวงจันทร์และดวงดาว ซึ่งพระเจ้าได้ทรงสถาปนาไว้ มนุษย์เป็นผู้ใดเล่า ที่พระองค์ทรงระลึกถึงเขา และบุตรของมนุษย์เป็นใครเล่า ที่พระเจ้าทรงห่วงใยเขาในข้อที่5บอกว่า พระเจ้าทรงสร้างเขาให้ต่ำกว่าพระองค์แต่หน่อยเดียว และพระองค์ทรงสวมศักดิ์ศรีกับความมีอำนาจให้พวกเขา และในข้อที่6ก็บอกว่าพระองค์ทรงให้มนุษย์ปกครอง ผลงานแห่งพระหัตถ์ของพระองค์ พระองค์ทรงให้ทุกสิ่งอยู่ใต้เท้าของพวกเขา มนุษย์คือสิ่งสุดยอดของการทรงสร้างของพระเจ้าครับ เมื่อมนุษย์ได้หลงทางไปจากพระมรคาของพระองค์ พระองค์ก็เที่ยวตามหาครับเพื่อมนุษย์จะได้กลับมาอยู่กับพระองค์อีกครั้งหนึ่งครับเราคงเคยได้ยินคำว่าอย่าคบคนชั่ว อย่าเป็นมิตรกับคนบาป จงหลีกเสียให้ไกลอย่าเข้าใกล้พวกเขาเพราะพระเจ้าแห่งความบริสุทธิ์ จะพิพากษาคนบาปคนชั่ว อย่างสาสมที่เขาได้กระทำคำพูดเช่นนี้เป็นจริงอย่างนั้นหรือถ้าเราถามพระเยซูคริสต์ พระองค์ก็จะตอบเราด้วยคำตอบที่ทำให้เราประหลาดใจเป็นอย่างยิ่งครับพี่น้องครับวันนี้ผมอยากจะยืนยันถึงความรู้สึกของพระเจ้าที่มีต่อมนุษย์คนบาปทุกคนครับโดยขอยกคำอุปมาที่พระเยซูได้ทรงเล่าไว้3เรื่องด้วยกันครับ คือ 1 คำอุปมาเรื่องแกะหาย 2 คำอุปมาเรื่องเหรียญหาย และก็สุดท้ายคำอุปมาเรื่องบุตรหายครับ ซึ่งเราอ่านพบในหนังสือลูกาบทที่15ครับเบื้องหลังหรือที่มาของการเล่าคำอุปมาก็คือปรากฏอยู่ในข้อที่1ครับในเวลานั้นบรรดาคนเก็บภาษีและพวกคนบาปเข้ามาใกล้เพื่อจะฟังพระองค์ พวกฟาริสีและพวกธรรมจารย์ก็บ่นว่า คนนี้ต้อนรับคนบาปและกินด้วยกันกับเขา คำว่าพระองค์ในที่นี้ก็คือพระเยซูครับ มีคนสองกลุ่มที่กินอาหารร่วมโต๊ะกับพระเยซู คือพวกเก็บภาษี และก็พวกคนบาปครับในสมัยนั้นคนยิวก็ชิงชังคนเก็บภาษีครับเพราะว่า พวกคนเก็บภาษีก็คือคนยิว แต่ก็ทำงานให้อาณาจักรโรมันคนเก็บภาษีคือคนที่ ไม่มีใครคบค้าสมาคมด้วยครับ ยกตัวอย่างคนที่เรารู้จักดีก็ชื่อซักเคียส อยู่ในหนังสือลูกาบทที่19ครับส่วนคนบาปในสมัยพระคัมภีร์ใหม่ก็รวมไปทั่วครับ อาจจะเป็นกลุ่ม ที่มีความขาดตกบกพร่อง ในการถือธรรมบัญญัติของโมเสส หรือมีโรคที่ถือว่าเป็นมลทินเช่นคนโรคเรื้อน คนบาปอาจจะเป็นคนที่มีอาชีพที่สังคมรังเกียจเช่น หญิงโสเภณี เชื่อไหมครับว่าแม้แต่คนพิการ ที่มีร่างกายเป็นคนง่อยเป็นคนหูหนวกเป็นคนใบ้เป็นคนตาบอด ก็ยังถูกนับให้อยู่ในพวกคนบาปด้วยเช่นเดียวกันครับเราจำพระคัมภีร์ยอห์นบทที่9ข้อที่2ได้ไหมครับว่า พวกสาวก ของพระเยซูทูลถามพระเยซูว่า พระอาจารย์ ใครทำบาปคนนี้หรือพ่อแม่ของเขา เขาจึงเกิดมาตาบอด กลุ่มที่วิพากษ์วิจารณ์พระเยซูก็มีสองกลุ่มด้วยเช่นกันครับคือกลุ่มแรกคือพวกฟาริสี และก็กลุ่มที่สองคือพวกธรรมจารย์ครับ ซึ่งทั้งสองกลุ่มนี้ถือว่าเป็นตัวแทน ของคนเคร่งศาสนาครับคำวิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์ของพวกเขาก็คือว่าพระเยซู ต้อนรับคนบาป และพระเยซูกินข้าวด้วยกันกับคนบาปครับอีกความหมายหนึ่งพวกฟาริสีและพวกธรรมจารย์ ไม่ต้อนรับคนบาป ไม่สังคมด้วยกับคนบาปและพวกเขาเชื่อและก็สอนว่า พระเจ้าเอง ก็ลงโทษพระเจ้าเองก็ไม่ต้อนรับคนบาปเพราะคนบาปคือคนที่ทำผิดกฎบัญญัติของพระเจ้าและก็จะโดนพระเจ้าลงโทษครับพระเยซูยกคำอุปมา เพื่ออธิบายชี้แจงคำวิจารณ์เหล่านี้ครับคำอุปมาแรกครับปรากฏตั้งแต่ข้อที่3เป็นต้นไป พระเยซูจึงตรัสคำอุปมาต่อไปนี้ให้พวกเขาฟังว่า ใครในพวกท่านที่มีแกะ100ตัว และตัวหนึ่งหลงหายไป จะไม่ทิ้ง99ตัวนั้นไว้ที่กลางทุ่งหญ้า แล้วออกไปตามหาตัวที่หายไปนั้น จนกว่าจะพบหรือ เมื่อเขาพบแล้วเขาก็ยกขึ้นใส่บ่าแบกมาด้วยความชื่นชมยินดี เมื่อมาถึงบ้านเขาก็เชิญมิตรสหายและเพื่อนบ้านให้มาพร้อมกัน แล้วก็พูดว่า มาร่วมยินดีกับข้าเถิด เพราะข้าพบแกะของข้าที่หายไปแล้วนั้น เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ในทำนองเดียวกันจะมีความชื่นชมยินดีในสวรรค์ เรื่องคนบาปคนเดียวที่กลับใจใหม่ มากกว่าเรื่องคนชอบธรรม 99 คนที่ไม่ยอมกลับใจ ใจความของคำอุปมาก็คือ ผู้เลี้ยงแกะคนหนึ่งมีแกะ 100 ตัว แล้วก็แกะ 99 ตัวก็ปลอดภัยดีครับ ไม่ได้มีอันตรายใดๆ แต่มีแกะน้อยตัวหนึ่งหลงหายไปครับ แกะตัวนี้ระหกระเหินหลงหายไปจากฝูง แกะหลงนั้นกำลังจะตกเป็นเหยื่อของฝูงหมาป่า ที่กำลังจะมากัดกินแกะตัวนี้เมื่อเวลาพลบค่ำครับ ชะตาของแกะน้อยขึ้นอยู่กับว่าผู้เลี้ยงจะเที่ยวตามหามันหรือไม่ และถ้าผู้เลี้ยงตามหามันก็ต้องหาให้พบก่อนเวลาค่ำคืนครับ ความมืดคือเงาแห่งมัจจุราชที่กำลังจะมาถึงแกะน้อยในไม่ช้านี้ครับ ผู้เลี้ยงแกะรักสงสารแกะน้อยตัวนี้ครับ ผู้เลี้ยงแกะตัดสินใจที่จะเดินตามหาแกะ เขาคิดในใจว่าป่านนี้แกะคงหิว คงตกใจกลัวและก็หวาดผวาเป็นอย่างยิ่ง ผู้เลี้ยงแกะเที่ยวตามหาแกะน้อยไปทั่วครับ ไปที่ภูเขา ไปที่ริมน้ำ ไปแถบที่ลุ่ม ไปบนที่ดอนที่สูงสูง ผู้เลี้ยงแกะเดินไปแล้วก็ร้องเรียกแกะไม่หยุดครับ ในที่สุดเขาได้ยินเสียงแกะร้องตอบ เขาจำเสียงแกะได้ครับ แกะก็จำเสียงเจ้าของได้ครับ แกะหลงได้พบกับเจ้าของ เจ้าของได้พบเจอแกะที่หายไปครับ เขาอุ้มแกะน้อยด้วยความยินดี ยกขึ้นใส่บ่า แบกแกะกลับบ้านด้วยความดีใจครับ ก่อนที่ยามค่ำคืนจะมาเยือนครับ จากความหิวโหย จากความหวาดกลัวได้กลายเป็นความยินดีครับ พระเจ้าคือผู้เลี้ยงแกะ มนุษย์คือแกะที่หลงหายครับ พระองค์เที่ยวตามหาเราจนพบ พระเจ้าต้อนรับคนบาป พระเจ้าเที่ยวตามหาคนบาป พระเจ้าไม่ได้รังเกียจคนบาปเหมือนอย่างที่คนเคร่งศาสนาคิดครับ คำอุปมาที่2ครับ ตั้งแต่ข้อที่ 8 หญิงคนใดที่มีเหรียญเงิน10เหรียญ และก็เหรียญหนึ่งหายไป จะไม่จุดตะเกียงกวาดบ้านค้นหาอย่างละเอียดถี่ถ้วนจนกว่าจะพบหรือ เมื่อพบแล้วนางก็จะเชิญมิตรสหาย และเพื่อนบ้านมาพร้อมกัน และพูดกับเขาว่า มาร่วมยินดีกับฉัน เพราะฉันพบเหรียญเงินที่หายไปแล้วนั้น ในทำนองเดียวกัน เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่าจะมีความชื่นชมยินดีท่ามกลางพวกทูตสวรรค์ของพระเจ้า เรื่องคนบาปคนเดียวที่กลับใจใหม่ครับคำอุปมาเรื่องเหรียญหายบรรยายถึงความรู้สึกเสียดาย หวงแหนเพราะเหรียญคือสิ่งที่มีค่าของเธอได้หายไป เธอค้นหาไปทั่วทั้งบ้านเธอกวาดบ้าน เธอค้นหาอย่างละเอียดถี่ถ้วนทุกซอกทุกมุม ไม่หยุดเลยครับตลอดทั้งวัน จนตกถึงเวลาเย็น และก็มืดค่ำ เธอก็ยังจุดตะเกียงเที่ยวค้นหา ในที่สุด เธอก็เจอเหรียญที่หายไปครับคำอุปมาก็มีความหมายเดียวกันกับคำอุปมาเรื่องแกะที่หายไปครับเราเห็นถึงความพยายามของพระเจ้าที่พระองค์ตั้งใจค้นหา สิ่งที่มีค่าคือมนุษย์จนพบครับ เหมือนบทเพลงคริสเตียน บทหนึ่งเพลงที่ชื่อพระคุณพระเจ้าที่บอกว่า ครั้งนั้นฉันหลง พระองค์ตามหา ตาบอดแต่ข้าเห็นแล้ว ทั้งสองคำอุปมาครับมีคำหนึ่งครับที่เราไม่ควรจะมองข้าม เพราะคำนั้นเป็นคำที่ชี้แจง ทำให้ทุกคนที่ได้ยินได้ฟังคำอุปมา ก็จะเข้าใจได้เป็นอย่างดีครับคำนั้นคือคำว่าหรือครับใครในพวกท่านที่มีแกะ100 ตัวและตัวหนึ่งหายไป จะไม่ทิ้ง99ตัวไว้ที่กลางทุ่งหญ้าแล้วออกไปตามหาตัวที่หายไปแล้วนั้นจนกว่าจะพบหรือหญิงคนใดที่มีเหรียญเงิน10เหรียญแล้วก็เหรียญหนึ่งหายไป จะไม่จุดตะเกียงกวาดบ้านค้นหาอย่างละเอียด ถี่ถ้วนจนกว่าจะพบหรือขอยกตัวอย่างซึ่งทำให้เราทุกคนเข้าใจง่ายๆก็คือว่ามีใครบ้างครับที่เป็นพ่อแม่ เมื่อพาลูกรักเดินออกไปเที่ยว อยู่ๆหันไปดูลูกน้อยหายไป มีพ่อแม่คนไหนบ้างครับที่ไม่เที่ยวตามหาลูกจนกว่าจะพบหรือ มันเป็นคำถามที่ทุกคนทราบคำตอบดีครับพระเยซูกำลังยืนยันชี้แจงและก็อธิบายว่า มันเป็นธรรมชาติของพระเจ้า ที่พระองค์ทรงตามหามนุษย์ มันเป็นธรรมชาติของพระองค์ที่พระองค์ทรงรักคนบาป มนุษย์คือผู้ใดเล่าที่พระเจ้าทรงระลึกถึงเขาพี่น้องครับเราทุกคนมีค่าสำหรับพระเจ้า เมื่อมนุษย์หลงทางพระเจ้าตามหา เมื่อมนุษย์กลับมาพระเจ้ายินดี หากคุณคือแกะที่กำลังหลงหาอยู่ พระเจ้ากำลังตามหาคุณครับแต่ถ้าหากคุณเป็นแกะที่อยู่ในบ่าของพระองค์แล้ว ให้คุณสรรเสริญพระเจ้าครับพบกันอีกในตอนต่อไปเรื่องคำอุปมาเรื่องบุตรที่หายไปครับสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนสวัสดีครับ